มา โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผมเองนะครับผม Devil x2 นะครับผมก็วันนี้อยู่กันใน เกมที่ชื่อว่า Gas Station Simulator นั่นเองนะครับผมก็เขาเพิ่งได้ทำการอัปเดตมาใหม่เนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เป็นภาษาไทยอะครับคือเป็นอะไรที่ดีบ้าง โคตรแจ่มเลยแต่ผมไม่ได้เปิดกล้องนะผมก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าพอดีกล้องมันอาจจะเสียนะครับผมก็ไม่เป็นไรเราไปเริ่มเกมเลยดีกว่าคือผมเนี่ยได้เล่นไปสักพักแล้วแต่ผมจะเล่นใหม่นะทุกคนไปเริ่มกันใหม่เนาะไปทุกคน let's go อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในเขตชายแดนที่ ไม่มีเสียงรบกวนมากขนาดนั้นนะแต่มันก็เปิดเสียงดังมากเลยชิบหาย อ๋อเดี๋ยวนะ โอเคเรามาถึงที่แล้ว โอเคถอยหลังแป๊บ จัดไป หนึ่ง step โอ้พระเจ้า นี่เหรอบ้านฉันโอ้โห ไม่ใช่บ้านดิเขาเรียกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็นเจ้าของปั้มน้ำมัน รูปเรา12 ชั่วโมงต่อมาไม่ ให้กูอ่านทำไมเดี๋ยว โอเค มาแล้วขอแบบปิดเพลงก่อนนะทุกคน ตอนนี้เขาบอกว่าให้ค้นหาทางเข้า ขยะขยะ อ๋อพระเจ้าขยะแม่ง โอเคเราจะเอาขยะไปทิ้ง โยนไป มันต้องโยนอย่างนี้โยนไป แม่งเป็นไรวะ โอเค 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 ไป ทิ้งเสร็จเรียบร้อยละอะไรไงต่อ มันให้เราไปไหน มันให้ฉันไปไหน ไหนดูซิ ในขณะที่คุณถือบางสิ่งบางอย่างคุณนี่เอ้ยให้กูทำไปอย่างวะเฮ้ยแม่งไม่ไหวเลยอะ อะไรอะเก้าอี้อะ โยนแม่ง โยนแม่งอ๋อเอาขยะไปทิ้งอ๋อนั่นไงมีสัญลักษณ์ขึ้นละ โยนแม่ง คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม้ไม้ไม้ ไม้ออกไปออกไปออกไปเกะกะนะออกไป แม่เดี๋ยวกูต้องไปเก็บอีกดีกว่าลืม โอเคเรามาถึงจุด save แรกแล้วนะครับผมเอาไม้ออกไปไม่ต้องโยนนะไม่ต้องโยนโอเคแกไม้ออกโอเค เราต้องไปเปิดกระแสไฟฟ้านะครับผมเพื่อทำการเปิดกิจการได้แล้วกิจการของเราได้จะแบบรุ่งเรืองขนาดนั้นนะอ๋อพระเจ้า โอเค น่าจะเปิดไฟแถวๆนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟอ๋อ พระเจ้าโอ้ โอ้โหแม่งก็แจ่มอ่ะแม่งไฟก็จะลุกไปเนี่ยโอ้ ไม่ไหวเลยอ่ะ โอเคทุกคนไปถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอประทานโทษนะครับผมร้อนนะครับผมก็จะพยายามปรับเสียงมันต่ำที่สุดนะครับผมทุกคน ไป ตอนนี้เขาให้เราไปรับสายเฮ้ยมันจะโทรอะไรนะว่าแม่งไม่ไหวเลยอ่ะ โอเค
Congratulations on your purchase and investment.
เฮ้ยก็แสดงว่ายินดีด้วยโอเคโอเค
Been a while.
โอเคโอเครู้เรื่องแล้วโอเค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 
Go ahead.
หมดเลยนักหนาวแม่ง เราก็มาดูภารกิจจดหมายนะครับผมก็ ทักทายกันแบบสวัสดีโอเคเรียบร้อยเราคุยกันเสร็จเรียบร้อยเราเดินต่อทุกคนไม่เสียเวลาเฮ้ยบ้านมันเหม็นจังวะแม่ง ตอนนี้เขาให้เราไปเอารถตักเพื่อจะ แบงค์สิ่งก่อสร้างหรือเปล่าโอเค ไปเราจะขับไปแล้วโอ้พระเจ้าแม่ง รู้สึกว่า กูเลิกทำ YouTube แล้วมาทำปั๊มน้ำมันดีแล้วแม่งน้ำมันหมดโอ้พระเจ้าแม่งโอ้ เกมนี้มัน ก็สนุกดีนะทุกคนมันเล่นเพลินดีอ่ะมันเกมฟรีไงทุกคนสามารถไปโหลดใน Steam ได้ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะทุกคน หรือไปก็ไปหากันเองแล้วกันไปหาเกมฟรีนะทุกคนผมไม่ทิ้งให้หรอกมันไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายผมนะทุกคนเขาบอกให้เปิดแท็บดูเนี่ยถังน้ำมันเราโอเคเก็บมา จัดไปเราก็จะไป เติมน้ำมันกันนะทุกคนเกมฟรีภาษาไทยมันดียังไงเพราะดีสำหรับผมไง ไม่มีน้ำมันแม่งกูต้องไป ลืม ต้องไปสั่งซื้อน้ำมันก่อนทุกคนเราไม่ต้องไปสั่งซื้อน้ำมันก่อน รอแป๊บ นี่ไงส่งน้ำมันมาซะเติมให้เต็มถังจัดไปแล้วเราก็ได้น้ำมันเรียบร้อย ก็แจ่มแมว ก็แจ่มเลยทุกคน เติมไปโอเคเต็มถังแล้วก็ไปเติมให้กับรถแทรกเตอร์เรานะครับผมมันเรียกว่ารถไถรถแทรกเตอร์วะแม่ง โอเค ก็เติมอย่างนี้แล้วเนาะ โอเคไปโอ้โหแม่ มันมีวิธีการควบคุมรถด้วยนะครับก็ดูตามล่างได้นะครับผม อันนี้ผมโหลดเป็นภาษาไทยมาเนาะทุกคนก็ใครที่ไม่รู้เรื่องก็อย่าด่าผมเลยผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันหรอก <laughs> โอเค เลยโอเคตักซ้ายขึ้นมา เฮ้ยรถแม่งรถกูติดเทอร์โบอย่างนี้ก็ต้องแบบ โคตรเปลืองน้ำมันเลยเชี่ย แล้วก็จะเก็บทรายไว้เพื่อโอ้ยรถร้อนมาก แม่งเอ้ยโควิดแม่งก็มารถแม่งก็ร้อนอีกโอ้ประเทศไทยแล้ว กดผิดขอโทษครับโอเค นี่มันไม่ใช่ประเทศไทยนี่หว่ากูลืม มันบอกว่ากด เพื่อให้ไฟความเย็นก็คลิกขวาวะไม่รู้อะ ก็ช่างมันแล้วกันเร่งเทอร์โบ แม่งกูใช้รถค่อยๆดูว่าเดี๋ยวก็พังทุกคนเชื่อผมดิ เดี๋ยวผมได้ไม่นานหรอกรถอย่างเงี้ย โอเคเราทิ้งซ้ายเสร็จแล้ว ก็ปล่อยรถแม่งอย่างเงี้ยแหละ โอเคเรามาเปิดร้านกันเอ้า ยินดีต้อนรับสู่ปั๊มน้ำมัน Devil X2 นะครับผมใครที่มาเติมก็สามารถเติมฟรีได้ถ้าเป็น FC ผมนะ โอเคเปิดปิดน้ำมันได้ในตามที่คุณต้องการเลยโอเคช่างมันเถอะผมไม่อ่านแล้วกันสรุปง่ายๆจะได้จิตความนะทุกคนโอเคเราจะได้ไปจุดๆนึงกันนะครับผมทุกคนโอเคเรามาถึงจุดแล้วครับผมเขาให้เรามาทำอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เย้เคตู้เกม อะไรอ่ะ การแข่งรถRC ผ่านด่านทั้งหมดโอเคแล้วเราทำผ่านด่านแล้วเราจะเล่นไปกี่นาทีทุกคน ขอเวลาแป๊บนึง
ทุกคนเมื่อไหร่ผมจะมีสปอนเซอร์เขาสักทีอะ ผมเมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์เขาบ้างอะ เศร้าอะช่องผมเป็นช่องเล็กๆอะ อ่าฮ่าพวกมึงโดนหลอกกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มีอีกร้านหนึ่งนะครับผมที่มาจะแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะจะเป็นร้านไหนไปดูกันร้านนี้เลยร้าน Legendz Shop นั่นเองนะครับผมโหช่องทางการโอนเงินผ่านทาง Wallet โอ้โหช่างง่ายได้ซะเหลือเกินบริการดีบริการไวไว้ใจได้ Legendz Shop 1,000,000% บริการรับกดผลปีศาจโอ้พระเจ้าโคตรถูกเลยบริการรับกดเกพาร์ทโอ้ โคตรถูกไปอีกโอ้พระเจ้าโคตรถูกเลย และบริการขายรหัสไก่ตันนั่นเองนะครับใครที่สนใจหรืออยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อไปทางแฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะโอเคอย่าลืมไปซื้อกันล่ะรีบๆนะโอเคบ๊ายบาย
เอ้ยอะไรวะ รถกู ไปไหนเนี่ย โอ้แม่งอะไรวันนี้กูยังเล่นไม่จบเลยโอ้แม่งเอ้ยช่างมันเถอะโอเคให้บริการลูกค้ารายการแรกตู้จ่ายน้ำมัน ใครมาไปจ่ายน้ำมันตู้กูวะ ไหนไปดูดิ <gasps> มาแล้วลูกค้ารายแรก เท่าไหร่ครับดูราคาอ๋อมีการเติมน้ำมันหยิบหัวใจน้ำมันโอเค เอาเท่าไหร่ครับผมทุกคนเอาเท่าไหร่เฮ้ยมึงบอกกูดิเฮ้ยไม่เงียบทำไมวะ อ๋อครึ่งถังใช่ไหมทุกคนโอเคโอเคครึ่งถังเนาะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างเศรษฐกิจอะ เฮ้ยกูคุยกับมึงเหรอมึงก็คุยกับกูดิแม่ง ไม่ไหวเลยอ่ะโอ้ลูกค้าแม่งใจร้ายใจดำมันไม่คุยกับผมเอาแม่ง ไม่ไหวเลยอ่ะ โอเคตอนนี้เป็นเวลา9 โมงของเดเกนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาของ6 โมงของผมนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยเติมน้ำมันให้เราเร็วดิเฮ้ยแม่ ง
Are you trying to scam me?
เออไปไกลแม่ง เอ้ยจ่ายกันดิเฮ้ย เฮ้ย เออมองอะไรอ่ะเฮ้ยต่อยวะต่อยวะ มึงต่อยวะมึงต่อยวะ มองหน้ามองหน้ามึงอะมองหน้า เฮ้ยอะไรถังขยะให้เก็บขยะเหรอ โอ้ให้เก็บขยะได้โอ้แม่งได้เก็บแล้ว มันได้ทิ้ง3 อย่างนะทุกคนไอ้12 อย่าง2 ชิ้นเหรอ12 ชิ้นดิ ทิ้งนี้ก็ได้วะ ไม่เอาเก็บในร้านนี่ก่อนแม่งโคตรรกเลยอ่ะโอ้แม่งไม่ไหวเลย ไปทิ้ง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 ให้หมดทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดโอเคของแบบมันไม่จำเป็นก็ต้องทิ้งไปนะทุกคน อะไรอ่ะโอ้ achievement เนาะ achievement เหรอวะ โอเคเฮ้ยลูกค้า1 คน กูต้องไปทิ้งขยะอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าทิ้งอันนี้ก่อนเลยมันเกะกะลูกตาผมมากนะเนี่ย ทิ้งไปเดี๋ยวพาอี ผมอาจจะเล่นไปก่อนก็ได้นะทุกคนถ้าผมไม่ได้อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอโทษด้วยแล้วกัน โอเคทิ้งไปอีกชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว ชิ้นเดียวโอเค ผมจะเล่นแบบว่าเก็บของในนี้ให้หมดนะประมาณนั้นนะทุกคนแล้วผมก็จะหยุดอัดนะผมเฮ้ยลูกค้าลงมาเอาเต็มถังไหมครับเต็มถังเลยน้อง จัดไป รอไปทุกคน ไม่รู้จะเล่นเป็นสักกี่ EP แล้วทุกคน แต่ก็จะพยายามเล่นให้มันจบแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันนานมากเวลาจะเล่นจบอ่ะ
You want me to pay full
โอเค จัดไปโอเคโอเคโอเคไม่ต้องชมไม่ต้องชมไม่ต้องขอบคุณด้วย โอเคมีก้มอีเมลมา กี่คนเนี่ยโอเคส่งไป ไอเด็กเวนมึงจะมาทำอะไร เหตุการณ์ เด็กเนิร์ดอะแม่งโอ้พระเจ้าแม่งทิ้งแก๊สออกไปมึงทิ้งระเบิดตดโอ้ อย่าบอกแล้วมึงจะทำอีกแล้วไอเด็กเวนจ้า ไปแกสตีไอเด็กเวน ไม้ฟาดแม่งไม้ฟาดแม่งไม้ฟาดแม่ง โอ้พระเจ้านก โอ้ไอเด็กเวนอย่าไอเด็กเวนอย่าไป แม่งว่าดุจี้โอ้แม่งว่าดุจี้อ่ะโอ้แม่งโอ้เหม็น โอ้ โอ้แม่งไม่ไหวอะรับไม่ได้อะรับไม่ได้รับไม่ได้เลยอะโอ้แม่ง โอเคเราจะเอาของเครื่องมือนี้มาถูนะถูถูไถๆนะทุกคน ไม่ไม่น่าจะมี
ไม่
โอเคทาไปทาไป อย่าบ่นได้ไหมเนี่ยเป็นลูกจ้างเอ้ยเป็นคนทำเนี่ยลูกค้าเต็มถังกว่าน้องจัดไป เก็บไป เฮ้ยมึงเติมเกินนะเนี่ยเฮ้ยมึงเติมเกินเฮ้ยมึงจะเอาเท่าไหร่เนี่ยโอ้มึงเติมกี่ราคาโอ้ ไม่ไหวเลยอ่ะ ไปไกลเลยไปไกลเลยผู้สาวโอ้ขาสั้นด้วยการที่มึงใส่ขาสั้นเนี่ยนะโอ้คุณนายมึงคิดได้ไงเนี่ย หมอก็ตบเลย แม่ง เราไปเรียกลูกค้าหน่อยดีกว่าทุกคนเราไปเรียกลูกค้าหน่อยละกัน เฮ้ยสวัสดีชาวโลกนายจะมาเติมน้ำมันร้านเราหรือเปล่า ลูกค้ามาทุกคนลูกค้ามากำลังขับมาแล้ว เฮ้ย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 เบี่ยงซ้ายว่ะเบี่ยงซ้ายจอดไหมเติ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 ม แม่ไม่เติมน้ำมันนะโอ้พระเจ้าโอ้ ผมรับไม่ได้โอเคแล้วครับผมก็ไว้กันแค่นี้กันก่อนนะไปเจอใน part หน้านะครับผมว่าใครอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งให้กูด้วยเข้าใจปะไว้เจอในคลิปต่อไปแล้วกันบ๊ายบาย
พุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหน